สวัสดีค่ะเด็กๆ เรื่องของเราในวันนี้ชื่อว่าอีก9คนอยู่ไหน ข้อพระคัมภีร์ของเราในวันนี้อยู่ในสดุดีบทที่ 103 ข้อ 2-3 บอกว่าจิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่าลืมพระราชกิจทั้งปวงอันเปี่ยมด้วยพระคุณผู้ทรงอภัยโทษบาปทั้งหมดของท่านและทรงรักษาโรคภัยทั้งสิ้นของท่าน และข้อคิดของเราวันนี้ก็คือเรานมัสการพระเจ้าเมื่อเราขอบพระคุณพระองค์ เด็กๆเป็นอีสุกอีใสอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นเด็กๆอาจจะต้องอยู่บ้านไม่ไปโรงเรียนสักพักหนึ่ง ถ้าไปโรงเรียนเด็กคนอื่นๆอาจจะติดโรคจากเด็กๆได้ เพราะว่าอีสุกอีใสเป็นโรคติดต่อ คนอื่นอาจจะติดได้ง่ายเลยทีเดียว ในบทเรียนของเราวันนี้เราจะฟังเรื่องของชาย 12 คนที่เป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่ง วันหนึ่ง พระเยซูและเหล่าสาวกกำลังเดินทางไปเยรูซาเล็ม พวกเขาเดินบนถนนที่เป็นชายแดนระหว่างกาลิลีและสมาเรีย เมื่อพวกเขาเข้าไปยังหมู่บ้าน มีชาย10คนเรียก พระเยซูเจ้านายของเราโปรดสงสารเราด้วย พระเยซูมองไปรอบๆ พระองค์เห็นเพิงของคนโรคเรื้อนตั้งอยู่นอกหมู่บ้าน พระองค์เห็นชายที่สวมใส่เสื้อผ้าขาดขาด พระองค์เห็นผ้าพันแผลที่เท้าและมือของพวกเขา พระเยซูรู้ในทันทีว่าชายเหล่านี้เป็นโรคเรื้อน พระเยซูรู้สึกเศร้าใจเมื่อพระองค์เห็นคนโรคเรื้อนเหล่านี้ พระองค์รู้ว่าพวกเขาต้องการจะหายดีอีกครั้งมากแค่ไหน นานมาแล้วก่อนที่พระเยซูจะมาบนโลก โมเสสได้บอกกฎเกณฑ์เกี่ยวกับคนโรคเรื้อนไว้ว่า เมื่อมีแผลของโรคเรื้อนปรากฏบนผิวหนัง เขาหรือเธอต้องไปให้ปุโรหิตดู ปุโรหิตจะตรวจดูอย่างละเอียดและส่งคนคนนั้นออกไป หลังจากเวลาที่กำหนดคนโรคเรื้อนจะกลับไปหาปุโรหิต ถ้าแผลยังไม่หาย ปุโรหิตจะบอกว่าคนคนนั้นไม่สะอาดเพราะเขาหรือเธอเป็นโรคเรื้อน คนโรคเรื้อนต้องอาศัยอยู่นอกหมู่บ้าน พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้กลับไปยังครอบครัวจนกว่าแผลจะหายดี และแม้ว่าคนโรคเรื้อนจะมีความหวังมากแค่ไหน แต่โรคเรื้อนก็ไม่เคยหายไป คนโรคเรื้อนเหล่านี้ 9 คนเป็นคนยิวและ 1 คนเป็นคนสมาเรีย พวกเขาเคยได้ยินเรื่องของพระเยซู พวกเขายื่นมือออกไปยังพระเยซูและขอให้พระองค์ช่วยพวกเขา จงไปแสดงตัวกับปุโรหิต พระเยซูตรัส ในเวลานั้นคนโรคเรื้อนอาจจะรู้สึกผิดหวัง แต่เมื่อพวกเขาเข้าใจ พวกเขารู้ว่าทำไมพระเยซูจึงทรงส่งพวกเขาไปหาปุโรหิต คนโรคเรื้อนรู้ว่าพวกเขาจะต้องแสดงตัวกับพวกปุโรหิต ถ้าปุโรหิตบอกว่าพวกเขาหายดี ทุกคนก็จะต้อนรับพวกเขากลับเข้าไปในหมู่บ้าน พวกเขาจะสามารถกลับบ้าน และอาศัยอยู่กับครอบครัวของพวกเขาได้อีกครั้ง พวกเรากำลังรออะไร พวกเขาถาม ขณะที่พวกเขารีบไปพบปุโรหิต ขณะที่พวกเขาวิ่งไป ความรู้สึกกลับคืนมาสู่เท้าและมือของพวกเขา แผลได้หายไป พวกเขาหายแล้วจริงๆ แม้ว่าคนสมาเรียเองอยากจะไปให้ถึงปุโรหิตพร้อมกับคนอื่นๆมากแค่ไหนก็ตาม แต่เขาก็หยุด เขาหันกลับไปและวิ่งไปยังพระเยซู ชายคนนั้นก้มลงแทบเท้าพระเยซู พร้อมกับสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ เขาอาจจะกระซิบแล้วก็ตะโกนดังขึ้น ขอบพระคุณ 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 สายตาของพระเยซูเป็นประกาย มีคนเพียงไม่กี่คนที่พระองค์ทรงช่วยจะขอบพระคุณพระองค์อย่างแท้จริง พระองค์มองไปตามถนนที่คนยิวทั้ง 9 คนกำลังรีบเดินทางไปตามทางของพวกเขา มีคนโรคเรื้อน 10 คนที่หายไม่ใช่หรือ พระเยซูตรัสถามอย่างเศร้าๆ แล้วคนอื่นอีก 9 คนล่ะ มีเพียงชาวสมาเรียคนเดียวหรือที่จะขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้า และพระเยซูทรงหันไปที่ชาวสมาเรียตรัสว่าจงลุกขึ้นและไปเถิด เพราะความเชื่อยิ่งใหญ่ของท่านท่านจึงหายดี ความชื่นชมยินดีเต็มเปี่ยมในใจของชายผู้นั้น เขานมัสการพระเจ้าด้วยใจที่ขอบพระคุณ
Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called Where Are the Nine?
The memory verse is from Psalm chapter 103, verses 2 and 3. Praise the Lord, my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases. Today's message is We Worship God When We Thank Him. Have you ever had the chicken pox? I have. If so, you probably had to stay home from school for a long while. If you had gone to school, some other children might have caught the disease from you. That's because chicken pox is contagious. People can easily catch it. In today's lesson, we learn about 10 men who had a contagious disease. One day, Jesus and the disciples were walking to Jerusalem. They traveled a road on the border between Galilee and Samaria. Just as they were entering a village, 10 men called out, "Jesus, Master, have pity on us." Jesus looked around. He saw the lepers' shacks built outside the village. He saw men dressed in ragged clothing. He saw bandages wound around their feet and hands. And instantly, Jesus knew that these men were lepers. Jesus felt very sad when he saw the lepers. He knew how much they wanted to be well again. Long before Jesus lived on the earth, Moses had given some rules about leprosy. When the first sores of leprosy appeared on a leper's skin, he or she had to show them to the priest. The priest would look very closely at the sores and then send the person away. After a set amount of time, the person would return to the priest. If the sores had not healed, the priest would say that the person was unclean because he or she had leprosy. Lepers had to live outside of the village. They were not allowed to return to their families unless their sores healed. And though the lepers hoped and hoped, leprosy did not heal. 9 of these lepers were Jews, and one was a Samaritan. They had heard of Jesus. They held out their arms to Jesus and begged him to help them.
"Go show yourselves to the priest," Jesus called. For just a moment, the lepers may have been disappointed. But then they understood. They knew why Jesus was sending them to the priest. The lepers knew they would have to show themselves to a priest. If the priest said that they were healed, everyone else would welcome them back into the village. They could go home and live with their families again. "What are we waiting for?" they probably asked as they hurried to find the priest. As they ran, the feeling returned to their feet and their hands. The sores went away. They were truly healed. As much as the Samaritan wanted to reach the priest with the others, he stopped. He turned around and ran back to Jesus. Praising and thanking God, the man fell at Jesus' feet. "Thank you," he may have whispered, and then louder, "Thank you, thank you, thank you." Jesus' eyes sparkled. So few people he had helped were truly thankful. He looked down the road at the 9 Jews hurrying on their way. "Were there not 10 lepers cleansed?" Jesus sadly asked. "Where are the other 9? Is the Samaritan the only one who will thank and praise God?" Then Jesus turned to the Samaritan and said, "Get up and go. Because of your great faith, you have been made well." Joy filled the man's heart, and with a thankful heart, he worshiped God.
Created and produced by Falvo Fowler. This podcast is read by Franita Buddy Fullwood for Gracelink.net. Animation and artwork by Giogo Godoy. Audio is post-produced by Faith To at Studio El Piso in Singapore. The theme music is by Clayton Kinney. The audio engineer was Maurice Bailey.
I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got The love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus, love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the love of Jesus, love of Jesus down in
ค่ะเด็กๆ วันนี้เราเรียนเรื่อง คนโรคเรื้อนใช่ไหมคะที่ได้รับการรักษาโดยพระเยซูและ ทั้งหมดมี10คนแต่มีเพียงคนเดียวนะคะที่กลับไปขอบคุณพระเยซูนะคะวันนี้คุณครูก็เลยอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเตือนใจเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ประทานให้เรานะคะทั้งชีวิตของเราความสามารถหรือการช่วยเหลือใดๆก็ตามเนี่ยมาจากพระเยซูหรือว่ามาจากพระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นและอย่าให้เราหลงลืมที่จะขอบพระคุณพระองค์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำการ์ดขอบคุณกันค่ะ หากระดาษ A4 มา1แผ่นนะคะ แล้วเราจะพับครึ่งอย่างนี้นะคะ1ครั้ง แล้วก็พับครึ่งอย่างนี้ อีก1ครั้งค่ะ คราวนี้เราจะวาดเส้นตรงนี้นะคะเห็นเส้นตรงนี้ไหมเอ่ย เส้นตรงนี้นะคะเราจะวัดจากด้านบนลงมา ประมาณ5เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เส้นนี้ยาวประมาณ6เซนติเมตรค่ะ กว้างตรงนี้ประมาณ1เซนติเมตรนะคะ เราขีดเส้นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะตัดออกมาค่ะ ไปตัดกันเลย พอตัดตามเส้นที่เราขีดไว้เมื่อกี้นะคะ ตัดตามเส้นเมื่อกี้เนาะ แล้วเราจะ ทำให้มันนูนออกมาหน่อยค่ะ จับมันนูนออกมานะ เพราะว่าการ์ดที่เราจะทำเนี่ยจะเป็น การ์ด pop-up นะคะ อ้าวอันนี้วางไว้ก่อนค่ะ แล้วเด็กๆปริ้นหรือว่าวาดก็ได้นะคะคำว่า thank you หรือว่าขอบคุณนะคะออกมา ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะติดอันนี้ไว้ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่มันจะเป็น pop up card นะคะตัว thank you เนี่ยมันจะนูนออกมาแต่ก่อนที่เราจะไปติดนะคะเราตกแต่ง ระบายสีคำว่า thank you นี้กันก่อนนะไประบายสีกันก่อนค่ะ พอเราตกแต่ง คำว่า thank you เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทากาวตรงนี้นะ แล้วก็พับครึ่งอันนี้ แล้วเราก็จะติดอันนี้ลงไปนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปติดเลยค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ ติดแล้วก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะนี่ข้างใต้เราติดเจ้าแถบนี้ไว้กับด้านหลังของคำว่า thank you นะคะแล้วเราก็พับครึ่งลงมาเลยค่ะ นี่ แต่พอเราเอาออกมาใช่ไหมคะ เจ้าข้างๆเนี่ย มันก็จะยู่ลงมาด้วย เดี๋ยวเราจะติดกาวข้างๆนี้เอาไว้อย่างนี้นะคะ ให้มันนูนมาเฉพาะตรงกลางนะ เดี๋ยวติดกาวกันเลยค่ะ พอติดกาวข้างๆแล้วนะคะ นี่เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เราปิดปุ๊บ พอเปิดออกมาปุ๊บก็เจ้า thank you ก็จะนูนออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนข้อพระคัมภีร์ของเราแล้วก็ข้อคิดของเราข้างในนี้นะ แล้วเด็กๆสามารถที่จะเขียนขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าขอบคุณใครก็ได้ที่เราอยากจะขอบคุณนะคะ แล้วเราก็สามารถมอบการ์ดใบนี้ให้กับคนคนนั้น เพื่อเป็นการแสดงว่าเราไม่ได้หลงลืมสิ่งที่คนอื่นทำให้กับเรานะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนกันเลยค่ะ จ้าดา การ์ดของเราเสร็จแล้วนะคะ นี่ข้อพระคัมภีร์ของเราอยู่ในสดุดีบทที่ 103 ข้อ 2 เนาะ บอกว่าให้เราสรรเสริญพระเจ้านะคะ ด้วยจิตวิญญาณของเราเลย แล้วก็ไม่หลงลืมสิ่งที่พระองค์เคยทำให้กับเรานะคะ ความดีงามของพระองค์เนาะ แล้วก็ข้างในเย้ thank you ก็นูนออกมาแบบนี้เลยนะคะ ข้อคิดของเราก็คือเรานมัสการพระเจ้าเมื่อเราขอบพระคุณพระองค์นะคะ การขอบพระคุณพระองค์ก็เป็นการนมัสการอย่างหนึ่ง เพราะเราได้รู้สึกถึงบุญคุณหรือว่าพระคุณความรักของพระองค์นั่นเองนะคะ แล้วการที่เราหมั่นระลึกถึงพระคุณของพระองค์ก็จะทำให้เราไม่หลงลืมพระองค์ไปง่ายๆนะคะ ถ้าเด็กๆไม่อยากจะเขียนการ์ดให้ใครนะคะ ก็เขียนขอบคุณพระเจ้าในสิ่งต่างๆที่พระองค์ทำให้กับเราก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เก็บการ์ดตัวนี้เอาไว้กับเรานะคะ เพื่อเตือนเราว่าอย่าลืมนมัสการพระเจ้าด้วยการขอบพระคุณพระองค์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย Thank you.